ค่ะมันจะมีพื้นที่ข้างหน้าตรงนี้ เดี๋ยวโต๊ะบรรณสารถ้าฝนไม่ลงนะคะ อาจจะต้องดูว่าจัดไว้ตรงไหนได้นะคะ อาจจะเป็นมุมข้างหน้าข้างในเดี๋ยวให้อาจารย์เก่งดูอีกทีหนึ่งแล้วก็อาจารย์เก่งซื้อเมตตานะคะ อันนี้พื้นที่เดินเข้ามาก็ จะมีในส่วนของ เดินไปด้านขวา อันนี้ตัวบ้าน นะคะ บ้านมาม้า ให้ ยืม นะคะทำกงกงฝอถัง โอเค ตอนนี้ก็คือปั้นเต้าไปก่อน เข้ามามุมนี้จะเจอลานหน้าบ้านนิดนึง ลองดูว่าเราวางโต๊ะบรรณสารตรงไหนได้บ้างนะคะ โอ่งนี้มีน้ำนะคะ โอ่งมีน้ำ เข้าประตู เข้าประตู เข้าประตูไปก็เดี๋ยวคุณน้อยเปิดก่อน อันนี้เดี๋ยวโต๊ะเงินโซนก็จะย้ายไปข้างบนนะคะ แล้วก็พื้นที่จะเป็นประมาณนี้แหละ อันนี้ที่ประตูกั้นเพราะว่ามีเสาอยู่กลางบ้านนะคะ แล้วก็ประตู ครัวกับประตูตรงนี้ตรงกันนะคะ ต้องกั้นเป็นห่วงจุ้ยกั้นซับนิดหนึ่งไม่ให้มันไหลทะลุผ่าน โอเค ตรงนี้เดี๋ยวย้ายออก ต้องย้ายเลยแหละวันนี้นะ ต่อมานะคะ ข้างในเดี๋ยวจักรยานจะย้ายออกข้างนอก แล้วก็ จากเย็บผ้าเราสามารถเอาทำเป็นโต๊ะทานอาหารได้ หรือว่าเป็นโต๊ะทะเบียนได้นะคะ เดี๋ยวจะปรับให้ เอาไปไว้ข้างนอกก่อน จากเย็บผ้าใช้ได้ทุกตัวนะคะ มันจะมีจักรซักจักรมี3ตัว อันนี้อุปกรณ์เดี๋ยวเปิดไฟก่อน อันนี้จะเป็นไฟไล่ยุงค่ะ เป็นไฟไล่ยุงนะคะ ตัวนี้ ต้องย้ายโซฟาตู้ใหญ่ๆ มันจะมีตู้ใหญ่ๆอยู่ตรงเนี้ย ตู้ใหญ่มีผ้านะคะ ผ้าเต็มเลย ต้องยกถุงผ้าช่วยกัน อันนี้คนช่วยมาเที่ยวค่ะ เป็นหมาวัดนะคะ มาเที่ยวค่ะ ชื่ออาแพนด้าค่ะ มานอนทุกวันเลยค่ะ ตรงนี้ นี่ในส่วนของโต๊ะพระ ตรงนี้เสียจะยืนไม่ได้ ถ้าจะขยับตู้นี้ เดี๋ยวต้องให้ดูก่อนนะคะ ว่าอาจจะต้องปิด ตรงประตูบานหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูประตู อันนี้ขยับต่อไป อาจจะขยับขึ้นตรงนี้นิดนึงให้มันเท่ากันนะคะ เพื่อที่จะให้พื้นตรงนี้มีพื้นที่ให้เสียยืนได้ ตรงนี้เราจะไม่ย้ายละ เพราะว่าหนักมาก มันมี อันนี้เดี๋ยวยกขึ้นข้างบนนะคะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าจะให้เสียยืน เดี๋ยวจะเปิดตัวนี้ แล้วก็ปิดด้านนี้ เราช่วยกันนะคะ ขยับตรงนี้หนักนะ กลัวขาโต๊ะขาตู้หักด้วย ขยับมาตรงนี้นิดหนึ่งเสียจะยืนได้พอดีนะคะ แล้วก็ ในจุดนี้ ในจุดนี้ขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งตัวนี้จะมีพื้นที่เดินนิดเดียว มีพื้นที่เดินนิดเดียว ตรงนี้จะเป็นตู้เย็นนะคะ อันนี้จะขึ้นไปชั้น2ละ นะคะ จะขึ้นไปชั้น2เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะเดินมา เราดูว่าจะจัดพื้นที่ได้อย่างไรบ้างนะคะ พื้นที่มีเท่านี้แหละ แต่ว่าตู้มันก็เต็มพื้นที่ เพราะว่าตู้นี้สร้างมาพิเศษนะคะ ก็คือไม่มีขายทั่วไป เป็นตอนที่มาม่าสร้างบ้านเสร็จ ก็คือมาม่าเขาวัดไซส์ผนัง แล้วก็สร้างตู้ขึ้นมา3อัน คือชิดติดผนังทั้งหมด แต่ว่าตรงนี้มาจัดตีลี่ฮวงจุ้ยใหม่ก็เลยจะเป็นแบบนี้ ภาพ บรรพกษัตริย์ก็คือเดี๋ยวจะปรึกษามาม่าว่าจะขออนุญาตถอดไปไว้ข้างบน เพราะว่าในสถานธรรมเขาก็จะมีจำกัดว่าไม่ให้มีรูปภาพอื่นใดนอกจากภาพที่เกี่ยวกับอาณาจักรธรรมเนี่ยเนาะ เดี๋ยวภาพอื่นๆ ภาพดาราเดี๋ยวดึงออกให้หมดนะคะ ดาราจริงนี่มีภาพดาราจีนอยู่นี่ เดี๋ยวก็ต้องปรึกษามามาก่อน โอเค อันนี้ทิศใต้นะคะ อันนี้พื้นที่แบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลัง เผื่อว่าทุกคนจะจัดโต๊ะอาหารอย่างไร เพราะว่าเดี๋ยวหญ้าข้างหน้าเดี๋ยวตรงนี้จะตัดให้นะคะ ตรงที่ร่มอ่ะ ช่วงเย็นที่ร่มก็จะมีในส่วนตรงนี้จะร่มหน่อย อ๋อ ตรงหน้าบ้านจะร่ม ตรงนี้ก็จะร้อนละ เพราะว่า ในนี้คือทิศตะวันตก แสงจะมาตรงนี้เป็นหลัก ห้องน้ำจะอยู่ข้างบน เดี๋ยววันนี้ครั้งนี้จะใช้ห้องน้ำนาสานะคะ ข้างบนอาจจะเป็นที่พักเตียนซื้อชั่วคราว เดี๋ยวผู้น้อยจะจัดให้ อันนี้จะเป็นข้างหลังบ้าน ตรงนี้เป็นครัวล่าง มันมีครัวล่างครัวบนนะคะ ข้างบนจะเป็นคล้ายๆอพาร์ตเมนต์ จะมีระเบียงที่ตากผ้า แล้วก็จะมี ห้องน้ำในตัว แล้วก็มีโซนครัว แล้วก็มีหิ้งบรรพบุรุษ หิ้งบรรพบุรุษมี2ที่ มีที่ในครัวกับที่ข้างบน แล้วก็มีหิ้งพระนะคะ แบ่งโซน ตรงนี้เป็นฝั่งนี้ก็น่าจะนั่งทานข้าวได้นะคะ เดี๋ยวผู้น้อยตัดหญ้าให้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของพระภูมิ เทวาเจ้าที่ เนาะ ผู้น้อยแจ้งพระภูมิไว้เรียบร้อยแล้ววันที่ 29 มีปั้นเต้านะคะ ตรงนี้ที่จะทำเป็นส้วมข้างล่าง ก็คือส้วมตรงนี้จะเป็นส้วม ผู้น้อยจะต้องหาเงิน จะไม่ใช้เงินส่วนรวมอะค่ะ เป็นเงินส่วนตัว เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็น พื้นที่ที่หม่าม้าอนุญาตให้ทำส้วมผู้สูงวัย มันจะเป็นห้องน้ำผู้สูงวัยที่จะเอาไว้รับงานของเพจวัยชะลอด้วยนะคะ ตรงนี้ทำกับอยู่ในเครือบริษัทเครือผู้จำกัด ตรงนี้จะทำประตูทะลุออกมาในอนาคต คือทุกอย่างถ้าเกี่ยวกับรีโนเวทบ้านนะคะจะใช้เงินของบริษัท เดี๋ยวต้องเบิกกับทางนุ้ยดูบัญชีให้นะคะ จะไม่เกี่ยวกับสถานธรรม สถานธรรมก็จะเป็นเงินเวลาปั้นเต้าเป็นครั้งๆไปนะคะ แต่ถ้าเป็นอะไรเกี่ยวกับบ้านเนี้ย ต่อน้ำต่ออะไรเงี้ย ก็คือมันจะเป็นบ้านของมาม่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะใช้เงินของบริษัท เครือผู้จำกัดทำนะคะ โอเค ตรงนี้ จะประมาณนี้ละค่ะ ลองดูว่าพื้นที่จัดยังไงได้มั่ง มันจะมีลานข้างบน ลานข้างบนระเบียง ระเบียงเราจะไม่ได้ไปยุ่งเนาะ ระเบียงเราไม่ได้ไปยุ่งอยู่ละนะคะ ว่าระเบียงจะยังไงต่อ หลังบ้านมีไฟทุกจุดนะคะ ทุ่มหนึ่งก็สว่าง ตรงนี้จะเป็นบ้านป้านง ตรงนู้นจะเป็นบ้านป้านงนะคะ อันนี้บ้านนานุ บ้านป้านง ป้านงเป็นนัก คนที่ชวนรับธรรมะแล้วนะคะ ยังไม่เรียนป.1 เดี๋ยวครั้งนี้ป้านงจะมาช่วยงานด้วย บอกป้านงไว้ละตรงนั้น อันนั้นบ้านป้านงค่ะ ตรงนู้นน่ะที่มีบ้านคนอยู่ โอเค ค่ะ ค่ะเตียนซื้อเมตตานะคะ แล้วก็ จันแม็กจันเก่ง ช่วยกันดูว่าพื้นที่จะจัดยังไงได้มั่งนะคะ อาจจะใช้พื้นที่ลานข้างหน้าเป็นหลักก็ได้ เพราะลานข้างหน้าจะพื้นที่เยอะ ข้างหลังนี่ก็เอาไว้ให้ กับถ้าใครอยากจะพักผ่อน อาจจะต้องขนโซฟามาไว้ข้างบนข้าง พระภูมินะคะ แต่ว่ามาม่าบอกว่าถ้าขนโซฟามาข้างนอกพื้นจะเป็นดินเดี๋ยวขาโต๊ะจะเปื้อนให้ คุมพลาสติกก่อนเดี๋ยวผู้น้อยต้องคุมพลาสติกขาก่อน นะคะ ค่ะลองดูแล้วกันนะคะว่าจัดได้ยังไงบ้างจางเจียนซึมเมตตานะคะ